สวัสดีค่ะ Mini Pick a Card นะคะ เรามาดูกันว่ามีหวังไหมกับคนคนนี้นะคะ มีสองกองให้เลือกจ้า กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ เป็นมินิมินิเนาะ เอามาดูกันกองที่หนึ่งเลยค่ะ มาดูกันเลยตามหัวข้อว่ามีหวังหรือเปล่า The World สี่ไม้นะคะ แล้วก็สิบเหรียญ อืม เออ เราไม่แน่ใจนะว่ามีหวังหรือว่าไม่มีหวังนะคะ ขอเปิดเพิ่มละกัน ขอขยายสี่ไม้นะคะ ไม่แน่ใจว่าคู่ของคุณเนี่ย คือไพ่มันขึ้นเรื่องของคำว่าอุปสรรคนะคะ เอ่อ ดูแล้วว่าอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคู่ของคุณหรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมองหาความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักก่อนนะช่วงนี้เวลานี้นะคะ ก็คือยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตหรือว่ายังไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องของครอบครัวหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ และอีกในอีกอีกกรณีหนึ่งที่เราบอกว่ามันอ่านยาก เพราะว่าเป็นไปได้ว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้วหรือยังเอ่ยยังว่างหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าเขายังว่างนะ เขาก็ยังไม่ได้มีครอบครัวยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มี คอมมิตเมนต์ แสดงว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องรอเมื่อพร้อมหรือว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆนะคะ ในบางคนบางท่านมีเรื่องของอุปสรรค เอ่อ ระยะทางหรือความต่างกันเยอะๆเนี่ยทำให้เป็นปัญหามากๆเลยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ คุณอาจจะได้ยินเสียงฝนเนาะ <laughs> มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อู้ สิ่งที่เขารู้สึกว่า รู้คิดและรู้สึกกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะจริงๆนะ จนบางครั้งเขาต้องเหมือนพยายามยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้าให้ได้ว่าเรื่องระหว่างของเรื่องระหว่างเราสองคนเนี่ย มันยากจังเลย แต่หกไม้ขึ้นนะคะ เราคิดว่าต่อให้ยังไงยังไงเนี่ย ไม่ว่าจะอุปสรรคเยอะสักแค่ไหนและบางครั้งเนี่ยคุณและคนของคุณค่อนข้างที่จะท้อเนาะในความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วหกไม้ขึ้น คนคนนี้ก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณอยู่ดี ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วก็ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความสำเร็จนะคะ นี่ก็ให้กำลังใจคุณเนาะ แล้วก็มาดูกันว่า Oracle นะคะ ว้าว ขึ้น <laughs> Religion Factor อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่ามันดูมีอุปสรรคและความต่างนะ ออ อุปสรรคในที่นี้เชื้อชาติศาสนาภาษาอายุ ระยะทางทัศนคติหรือแม้แต่สภาพแวดล้อมรอบข้างของคุณที่เป็นปัญหาอยู่ทำให้ปัญหาเอ่อทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีอุปสรรคนั่นเอง เนาะก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะอืมสู้ๆนะเพราะว่าจริงๆแล้ว เรารู้สึกว่าคนทั้งคู่อ่ะไม่ยอมแพ้นะคะกับความสัมพันธ์นี้โอเคไปดูกันต่อที่ชาวกองสอง คุณมีหวังไหมกับคนคนนี้ เดี๋ยวสิ คุณมีหวังหรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นว่าสามถ้วย Strength และ The Moon จริงๆแล้วมีหวังนะมีเรื่องน่ายินดีเรื่องน่าเฉลิมฉลองเกิดขึ้นเพราะว่ายังไงยังไงคนคนนี้ <laughs> ดูแล้วเหมือนว่าขาดคุณไม่ได้แน่นอนนะคะเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ เอ่อเมื่อไม่มีคุณอยู่ <laughs> นะคะ อ่าความคิดและความรู้สึกของเขาความสัมพันธ์นี้เนี่ย คนคนนี้คิดว่าตัวคุณเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับเขาเขาคิดว่าตัวคุณ เป็น เหมือนสมบัติล้ำค่าของเขาเลยที่กว่าเขาจะได้มาหรือว่า กว่าเขาจะได้มาถึงจุดนี้มันเป็นอะไรที่ลำบากพอตัวและดีไม่ดีเขาอาจจะคิดด้วยว่าตัวเขาดูไม่ค่อยสมควรที่จะได้รับโอกาสนี้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะรักษาคุณไว้อย่างดีนะคะถึงแม้ตอนนี้เนี่ย ตัวเขาจะดูไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เพราะมีเรื่องของปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้นะคะไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไรแต่มันเป็นอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์นี้ติดติดขัดขัดหรือว่า เป็นอุปสรรคบางอย่างที่มัน มันยังแก้ไม่จบสักทีนะอ่ะมาดู ว้าว <laughs> Oracle นะคะนางฟ้าขึ้น True Love ความรักในครั้งนี้เป็นรักที่แท้ True <laughs> แท้จริงเป็นรักแท้ของคุณครั้งหนึ่งเลยนะคะ อ๋อก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะไพ่ขึ้นขนาดนี้แล้วว่ารักครั้งนี้เป็นรักแท้ขอให้คุณสู้ๆนะแล้วก็ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยจ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า